ให้นี่แม่บ่มีบ่
ตอนนี้คือบรรยากาศหลังกองถ่ายนะครับ ได้ยังครับผมเสียนนท์ครับ
เดี๋ยวซอยจุไปให้
โอ้ได้ซอยจุ <coughs> มีอย่างอีกทางนี่ เอา มีเรื่องติ เสียงดัง
เอาสอมมันมา
พ่อเอกอยู่ไสก่อนเนี่ย
พ่อเอกบอกว่ามาถึงแล้วค่ะ
เดี๋ยวโทรหาแล้วก็
โอ้แสดงว่ารถเราบ่รถคันนั้นน่ะ โอ้บ่แม่นน่ะรถตู้แม่
แม่นค่ะน่าจะแม่นขั้นนั้นน่ะ
กินอีกแล้ว อุ้ยอุ๋งอิง กินสดเลยสิ
เคยบอกหลายรอบแล้ว
พี่ง้อ
นอกใจเขาเหรอ
คะ
แชทหาใครนอกใจเขา
แชทหาพี่แองจี้
เหรอ สวัสดีครับท่านสทจารย์วันนี้ท่านสทมาให้เกียรติ เยี่ยมชมกองถ่ายภาพยนตร์ครับว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของการถ่ายทำ
ถูกต้อง
นะครับ
เป็นไงครับสารวัตร
โอ้โห
วันนี้ถ่ายทำเป็นไงครับ
รอตั้งแต่10 โมงเช้าได้ถ่ายบ่าย 3
โอ้โหนี่ สารวัตรเดี่ยว วันนี้มาให้กำลังใจสารวัตรเดี่ยวนะ <laughs> สทมาให้กำลังใจสารวัตรเดี่ยวเนี่ย
ขอบคุณสทจันมากนะครับวันนี้ สมุทรสาคร
นี่ถือว่า วันนี้ย่างเนื้อ
มีย่างเนื้อย่างหมู
ย่างเนื้อย่าง วันนี้พบกันที่พระประแดงป่ะ
วันนี้พระประแดงอาเขตสามแยกพระประแดง
สามแยกพระประแดง
ทีมงานปลาช่วยพามวย
ถูกต้องเที่ยงถึงเที่ยง เที่ยงคืนครึ่ง ยาวไปม่วน
ครับผม กินหนังอ่ะ เปิดดารา
ช่วงไปพี่โจไปกลับ
ดารากินเขา
ลุงเราส่งเราไป
แซ่บปะครับ
แซ่บแล้วเนาะถึงจะได้
สวัสดีครับเฮียหมูหยองครับ
อ๋อสวัสดีครับเพื่อนมาเดี่ยว
โอ้
ว่าไงครับเพื่อนมาเดี่ยว
ยินดีที่ได้เป็นเพื่อนกันครับผม
มาเดี่ยวเสร็จถ่ายเสร็จยังเนี่ย ฉันจะถ่ายอุบัติเหตุ
โอ้
เจออุบัติเหตุตอนนี้
ปุ่นไปอุบัติเหตุกับปลาดุกปุ่น
เป็นยังก่อน
อยู่ไหนนี่พ่อ
อยากถ่ายอุบัติเหตุกับเขา
แม่ถ่ายให้ฉัน
เบิ้งที่ได้อุ๋งอิงแม่เราหันกล้องไปทางเพื่อนพุ่นอ่ะ
หนูเพิ่งเห็นไหม
หน้าอย่างเธอต้องไปอุบัติเหตุกับปลาดุกในบ่อนู่น
อุ้ยเลิศเนาะ
หน้าเหมือนอะไรนะหน้าเหมือนอะไรนะ
อีเกีย
มี เงาะมานี่ ไม่งั้นของฉันเผาเธอนะมาอุบัติเหตุถ่ายให้แม่
ถามหน่อยเคยไปเที่ยวไอ้นั่นไหม
แป๊บนึง
ผานกเขาไหม
แป๊บนึงอย่าเพิ่งคุย
ค้างคาวอ่ะ
ถ่ายแม่จะไปเกิดอุบัติเหตุกับเขา
โอ้เช็ดหนาย่างดี
อย่าไปพูดสิเขาก็จะเดินหนีนี่เนี่ยแบบโอ้โหหมดกัน
เออ
เอ้ยต้องนัดก่อน
โอ้วินติ
ได้กินยังไงบ้าง
อะยัง
หน่อยซอยจุอยู่ของไทย
โอ้โหอุบัติเหตุ
โอ้ โอ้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 ย
เดี๋ยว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 
โอ้ย
เอาคุ้มแล้ว
มันแม่อุบัติเหตุแล้ว
คุ้มอันเนี้ย
เอาผมลืมกด
พี่ง้อไอ้ดอกทอง
เดี๋ยวหัวยังเดี๋ยวเลย
กันครับพี่น้องมาเลย
อุ๋งอิงอ้วกแทบพุ่งคลิปนี้
เอาพี่หมอนมากินเสีย
พี่บอมมาเลี้ยง
ต้องมียังไปเวทีบ่หมูเลี้ยง
หน้าปกได้เพราะว่า
ไปด้วยหันบักโจมันลาก
คลิปนี้แหม่
จ้า
อุ๋งอิงอ้วกแทบพุ่งแม่ได้บ่คลิปนี้อุ๋งอิงอ้วกแทบพุ่งได้บ่วะหน้าปก
อุบัติเหตุแบบนี้เพิ่งเห็นนะนี่ มาตั้งกี่วันแล้ว
เฮ้ย อันนี้ผู้จัดการผม คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้
อันนี้ผู้จัดการผมนะ
เอ้าไม่เกี่ยวค่ะ อันนี้อยู่ในวงการ
เขาหัวกูจวบจวบอยู่คือไม่เห็นข้าตะวัน
เชื่อไหม เกือบไม่รอด
ทำไมอะ
ลุงโทนี่มาเกือบไม่รอด
เออ
มึงถูกลุงโทนี่หมายหัวไว้นะเนี่ยไอเนี่ยไอป๊อปไอผู้จัดการ
อันนี้ก็ใช่ย่อยนี่
เหรอ
ระบงมันเอาไปลงช่องนะ
เหรอ
ตามติดชีวิตตุ๊ด
เจ้าชิบซอยคอยเนี่ยตีไอ
เธออยู่นี่ได้เดือนเท่าไหร่
เออ
อยู่กับเราไหม
ไปขายไส้กรอกไหมคะ
มันเป็นทุกอย่างนะหนึ่งขับรถให้ด้วย ตัดคลิปให้ด้วย
ได้
ทำเป็นสองอย่างแล้ว อันนี้สองอย่างแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ เออ มึงทำอะไรอีกวะกูก็ลืมอ่ะ
เอางี้ทำลูกให้ได้ไหม
มึทำหมดเลย
ไปหาซื้อมดลูก
เธอ
เอาเธอเข้าไปหน่อยเข้าไปใกล้ๆไปนั่งให้มีแหงหน่อยเอาไปนั่ง
แผนกที่วงสาวน้อยว่างอ่ะ
เออ
แผนกใดครับ
แผนกแฟนแอดมินค่ะ
แฟนแอดมิน
โอ้
เหตุงานทำเป็นเด็ก
โอ้โห
เออ
มึงก็เป็นแอดมินกูด้วย นี่เขาตำแหน่งเดียวนะ
เออ
ไอ้ป๊อปนี่เป็นอะไรบ้างไหมหนึ่งคนขับสองผู้จัดการสามผู้ดูแล staff แล้วก็เป็นแอดมิน
ให้เงินเดือนเขาเท่าไหร่เนี่ยให้โอ้โหใช้งานคุ้มมาก
30,000
แค่นั้นเอง
คุณให้เท่าไหร่เอาคุณให้เท่าไหร่
300ไปต่อเดือน
โอเค มึงจะบอกนะมึงไป
คิดก่อนเดี๋ยวบ่
อืม
คิดอีกอยู่บ่
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่ครับ
เออ
ยังมาแล้วอีก
ไปโน่นไปกันตรงอื่นบ้างเนี่ย
อยู่ห่างผู้ชายเข้าไว้ อยู่ห่างเขาเข้าไว้
ไม่สงสารยุงกัดเขาไง
เดี๋ยวเขาเสียอนาคต
6,000เทอร์โบอินเตอร์เขาเอาของมา
มันถือกินเจ้า
ยังวันบอก
ได้เราให้เขาไปแล้วไม่เป็นไร6,000
เอ้า
ไม่ใช่ มันมากับไม่พี
พี่มาเดี๋ยวเรียกก่อน
นะ
เออยังไม่ได้อ่านจริง
เอ่อ
อุ้ยนึกว่าบาดพระ
เขาอาศัยอยู่ เขาอาศัยอยู่ผานกเขา
พาได้ก่อน
ผานกเขาแหม่
อยู่มองใดไหม
โอ้ยผานกเขาทั้งคือน้ำหนาวน่ะนะ
บ่แม่นนี่แม่เซ็กซี่คืออย่าง
ไปเยี่ยม
ใส่มาโชว์เขาเขาก็ไม่นี่หรอก
โอ้โห
เอาบุคลิกเซ็กซี่เขาก็เลยให้ใส่มา
ตำรวจเขายังไม่จับเลย
พันนะ
เซ็กซี่พะนะ
ระหว่างแบบนั้นกับแบบนี้เธอเลือกใคร
กุ้งกุ้งกิ้งนี่ชิดซ้ายไปเลยผิว
เออ
ไม่ได้ครึ่งหนูหนูผิวขาวกว่ากุ้งกิ้งเยอะ
ป๊าด
อุ้ยมันยังมาแหล่ได้ใจ
ตีปากไม่หรอก
สภาพมึงนี่บ่ สภาพมึงนี่บ่ต่างก็รถเหมือนงวดเลย
หมายถึงว่าดูดี
รถเบิดงวด
แบบว่าดูดีแบบความพยายามอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอารถเบิดงวดไหม เราเคยเห็นว่าขันรถเบิดงวด
จับเลยลูกเข้าไปล่าง
เป็นล่ำขวัญมาไม่คนลูกเรา
นี่ครับพอเพิ่นมาหนังน้ำแล้ว
ใครมาแล้วนี่
อันนี้รถเจ้าของบ้าน
ฉากนี้ไม่ได้ฉากเด็ด
จังครับผู้ใดเนาะไปจอดรถ
เดี๋ยวจะพาไปดูซุปตากินข้าวนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ซุปตากินข้าว ครับผม ได้เอาเลยครับพี่ยังไม่หิวครับ อันนี้มือย่างนะครับ นี่โอ้ยทีมงานกองถ่ายสุดยอดเลย วันนี้ วันสุดท้ายแล้ว
เขาอ่ะไม่กินหมู
นี่
ครับผม
ไม่ลง
กินเลยนะคุณจานเนี่ยเอาถ้วยสะอาด
เอาอะไร
สวัสดีครับ ช่องไหนครับ
สวัสดีครับเตงสาธุเด้อ
อันนี้เป็นช่องสารคดีสัตว์โลกนะครับ
โอ้ย
อันนี้มาจากอำเภอภูผาม่านใช่ไหมครับนี่
เอ้ยหนูเป็นหมอกเหรอคะ
ผานกเขาใช่ไหมครับ
หนูเป็นหมอกเหรอคะ
ค้างคาวครับผม
ไม่เขาบอกว่าลิงปลาใสสายพันธุ์หาเกิดอยู่ในสภาวะ น้ำอับชื้น ลิงปลาใสสายพันธุ์นี้
โอ้ป้าเบียนอันนี้มาจากแถวบางปูนมาครับนี่
ทำไมครับ
บางปูใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
น้ำมันลดไงตอนเย็นอ่ะ
โอ้ยหนูเป็นนกกระยางเหรอ
ปลาตีนครับผม
เอาหัวไปเดียว
อะไรพี่
ปาตินร้องไง ปาตินร้องยังไง
แล้วไงเต้า อู้อู้อ๋อเสียงนี่
ต้องขออนุญาตยุติการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าได้ครบนาทีแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ซ้ำเนี่ย